สวัสดีครับ ก็มื้อนี้กักตัวเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับผม สวัสดีนะครับ สายๆของวันที่ 3 วันพุธที่ 3 เดือนมีนาคมนะครับ มื้อนี้วันที่ 6 แล้วนะครับ มาเคิ่งทางแล้ว มาเคิ่งทางแล้ว
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love.
นะครับ ก็ก่อนที่จะเปิดประตูนะครับ ทุกครั้งนะครับ ไปรับอาหารหรือว่าเอาขยะไปวางหน้าห้องก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องใส่หน้ากากนะครับ แต่งตัวให้มิดชิดนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะ เราบ่รู้ว่านอกห้องนั้นอาจจะมีเชื้อมีหยังบ่ หรือว่าเราอาจจะมีเชื้อ แต่จะออกไปแพร่เชื้อหรือเปล่าครับ ถึงจะเป็นการออกไปห้องเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ การเอื้อมออกไปเอาอาหารอยู่หน้าห้อง ตัวนี้ก็มีความเสี่ยงคือกันนะครับ ผมก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ ทุกครั้งที่เปิดประตูนะครับ
Love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe, breathe slow.